หลายคนรู้จักพี่มากพระโขนง แต่มีไม่กี่คนที่รู้ว่าพี่มากคือผู้ให้กำเนิดหลายสิ่งบนโลกใบนี้ ตอนออกรบพี่มากเหงามากไม่มีใครคุยด้วย เลยสร้างแอปขึ้นมาไว้โพสต์ status ชื่อว่า Facebook และโพสต์แรกของโลกคือ คิดถึงนาคจังเลย ถ้าเราได้อยู่ด้วยกันก็คงจะดี ต่อมาเขาได้เขียนพินัยกรรมไว้ ส่งต่อแอปนี้ให้กับหลานชายคนโปรดชื่อว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์ก นอกจากนี้พี่มากยังเป็นคนแรกที่คิดค้นเครื่องหมายคำถาม หลังจากโดนนาคถามบ่อยๆว่า มากรักนาคไหม ตอนนั้นพี่มากตอบไม่ได้เลยเขียนพื้นเป็นวงกลมไปมา กลายเป็น question mark ที่ใช้กันมาจนถึงวันนี้ และในบั้นปลายชีวิตพี่มากไม่ได้บวชแต่หันมาเอาดีทางด้านการทาสี ด้วยความช่างคิดและเป็นมือทองแห่งยุคพี่มากจึงสร้างแบรนด์สีของตัวเองขึ้นมา ชื่อว่าสีมาร์คมีทั้งสีมาร์คอะคริลิกสีทาบ้านสดใสทาง่ายได้พื้นที่มากมาร์ค 2 in 1 สีทาเหล็ก 2 in 1 ไม่ต้องทารองพื้นทนความร้อนได้ 180 องศา และมาร์คเบริเออร์สีจราจรสูตรน้ำได้มาตรฐานมอกสีสดแสบตาจนใครๆต้องหยุดดู ก่อนจากไปพี่มาร์คได้ฝากตำนานสีนี้ไว้ให้กับแบรนด์กัปตันดูแลต่อ และนั่นคือเหตุผลที่วันนี้สีมาร์คยังอยู่กับเราจนถึงปัจจุบัน ใครรักพี่มากอย่าลืมใช้สีมาร์คกันเยอะๆนะครับ